Hello, what's up everyone? I told to ชิมก็สุนาจริงแต่ว่าคนชิคเก้นเอาละต้นคลิปนะครับเป็นภาษาเอเลี่ยนที่ผมสร้างขึ้นมาเอง อย่าไปสนใจเลย ผมมีแต้มอยู่ 145 แต้ม เอาละต้นคลิปบอกแล้ว ผมจะไปอยู่ในโหมดที่ยากที่สุด นั่นคือ Nightmare Miner เนี่ยมันไหวไหมเนี่ย แต่ว่าจริงๆ เจ้า Miner เนี่ยมันโกงมากเลยนะ อาชีพนี้เนี่ย คือราคาเจ้าอาชีพนี้เนี่ย15 บาท มันถูกมากเลย แต่ว่ามันจะสู้ได้จริง ๆ หรือเปล่า อ่ะ ไปดูรายละเอียดหน่อยสิ normal อันนี้คือหนีออกจากหนีไปเม็กซิโก อันนี้เป็น เอาละของ drop น้อย enemy เนี่ยขี้โกง ไม่มีฮิวเลือด รางวัลเยอะขึ้นใช่ไหมเมื่อเราชนะ <laughs> มันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการเลย คือผมต้องการแค่แบบอะไรสักอย่างที่แนะนำผมได้ว่าตอนนี้ผมไหวหรือเปล่า เอาละเกมนี้คลิปนี้ไม่ยากแค่ต้องชนะ 80,000 เมตร โหมดยากสุด <laughs> จะเป็นยังไงเนี่ยอ่ะไปดูอาชีพหน่อยด็อกเตอร์ให้เจ้า Snake Oil อู้ในโหมด Nightmare เนี่ยมันไม่ควรจะสู้คนนะผู้ชม เจ้า Miner เนี่ยก็เก่งมากเลยนะครับ ก็คือเน้นขุดเหมืองอันนี้ไม่น่ารอด <laughs> จริงๆแล้วเจ้า Miner ขุดเหมืองนี่ก็ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะไม่ต้องไปสู้ซอมบี้นะ ซอมบี้มันเก่งขึ้นแบบ2เท่า แวมไพร์นี่ไม่น่ารอด เอาเป็นว่านะครับทุกคนคิดว่าอาชีพไหนเนี่ยหรือว่าคลาสไหนเนี่ยมันโกงแล้วก็มันโหดที่สุดในเกมนี้เนี่ยไม่นับราคานะผู้ชมคอมเมนต์กันหน่อยนะครับต้องชมว่าคุณไหนเนี่ยชอบอาชีพอะไรคลาสไหนกันมากที่สุดนะครับแต่ว่าส่วนผมเนี่ย ผมตอนนี้ผมชินกับ ขุดเหมือง <laughs> ราคา15 บาท ถึงแม้ว่าราคาถูกมันก็เก่งมาก เพราะฉะนั้นผมไม่เปลี่ยนแล้วกันจะไหมแมว
ใช่ครับผมคิดว่ามันเก่งมากเลย
ใช่ไหมแมวแมวคิดเหมือนเราเลย เพราะฉะนั้นเราไปลุย Nightmare ดีกว่า ซึ่ง game pass เนี่ยเราก็เติมไปแล้วนะ มีปืนต้นเกม มี กระเป๋าแซก เยอะขึ้นได้ 15 อันเลยอ่ะมาดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า ผมจะพยายามไม่สู้ซอมบี้แล้วก็ชนะ 80,000 เมตร เอาละแต่ว่าก่อนจะเข้าไป loading ตรงนี้ ร้านมีอุปกรณ์นะครับ ใครสนใจไอเทมต่างๆ หรือว่า Robux เนี่ย ลิงก์ใต้คลิปได้เลย <laughs> มีโหมดอย่างนี้เลยเหรอ ทุกอย่างดูเหมือนปกติ <laughs> แต่ว่ามันไม่ปกติแน่นอนเลย มีขี้โม้เห็นเอาละ ให้ปืนมาต้นเกม ของยังขายเหมือนเดิมไหมยังขายเหมือนเดิมนะ ให้ทองปกติโอเค <laughs> ขอบคุณมาก นึกว่าจะโหดแบบไม่ให้อะไรเลย โอ้แบบนั้นก็ไม่มีฐานไปพอดีนะ อย่างนั้นก็โหดไป เอาละด้วยความที่มันโหดขนาดนี้ ผมจะซื้อตรงนี้ไป2เซตเลยแล้วกันนะครับ2เซตเอ้ยอย่าเพิ่งไป แต่ก็เอาถ่านมา2ก้อนอู้ <laughs> ให้เงินเท่าเดิมหรือใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าทำไมรู้สึกว่าผมซื้อของได้เยอะขึ้น อ๋อครั้งก่อนเนี่ยผมจะชอบกักเอาไว้ รอบนี้ซื้อจนหมดเลย อ่ะโอเค ไม่มีอะไรที่ต้องซื้อ เฮ้ยอะไรเนี่ย เริ่มต้นมาก็ไม่ <laughs> ทำไมมันดูสวยๆเอาละคลาสขุดเหมืองเดินทางสู่ 80,000 เมตรลายก่อนฐานเริ่มต้นเราจะไม่แวนนะครับรู้สึกว่ายากขึ้นแค่เลือดเพิ่มขึ้นไม่ได้ฮิวเลือดใช่ไหมมีแค่นี้มีแค่นี้แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนิดๆหน่อยๆโอเคน่าจะไหวอยู่แหละโหมดนี้มันยากที่สุด พยายามไม่สู้ นัดเดียวเลยเหรอพี่ <laughs> ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลยเมื่อกี้ <laughs> มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ภาพคุ้นมากมากภาพเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้ <laughs> ไปไม่ถึง500 เมตรเลย <laughs> โอ้พอคิดแล้วก็ฮา เอาละลาก่อนฐานทัพอีกรอบหนึ่งหวังว่าจะไม่เจอคาวบอย <laughs> ขอเรามีชุดเกราะก่อนได้ไหม ไม่อยากเจอคาวบอยเลยนัดเดียวร่วงเลยชุดเกราะเราไม่มีนะนี่เรามีแค่ไฟฮะเรามีแค่ไฟนะครับถ่านขุดเหมือง นี่ผมชอบอาชีพนี้ที่สุดเลยไม่ต้องยุ่งสุงสิงกับใครทั้งสิ้นคือแค่ขุดเหมืองแล้วก็ระวังตอนกลางคืนเดี๋ยวฐานทัพเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้ารถไฟเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะแบบ <laughs> แปะแบบ สังกะสีอะไรเงี้ยทั้งรถไฟเลย <laughs> รอบนี้จะได้ยิงไม่เข้าแต่ว่าขอแบบ ขอฟาร์มก่อนตอนนี้คือไม่สู้กับใครทั้งสิ้นเลยซอมบี้ลองดูหน่อยไหมสักตัวหนึ่งปกติยิง2นัดเนี่ยน่าจะร่วงนะครับ เอาละซอมบี้ โอ้ โอ้โอ้ อึดขึ้นแต่ไม่ได้อึดขนาดนั้นเอ้ยน่าจะไหวแล้วเนี่ยไปเล่นไป สักบ้านหนึ่งสักบ้านหนึ่ง5 รอบ6 รอบ7 รอบ8 รอบโอ้โหเลือดเท่าแวมไพร์เลยท่านผู้ชม <laughs> ปกติ5 รอบเนี่ยควรจะร่วง โอ้นี่8 รอบเลือดแบบเป็นแวมไพร์เลยอะ คือแบบตัวซอมบี้ตัวหนึ่งเนี่ยคือแวมไพร์ดีๆนี่เองอะโอ้ย โอ้แล้วดูอะไรเนี่ยโอ้ขยะเพียบเลย ได้เก้าอี้มา โอ้นี่ไงหมาป่าหมาป่าเรามีซอมบี้เยอะมาก <laughs> ผมมีซอมบี้เยอะมากเลยหมาป่ากินไหม หมาป่ามาเทียตัวได้ไหมหมาป่าเนี่ยเขากินซอมบี้นะท่านผู้ชมหมาป่าเนี่ยเวลากินซอมบี้ปุ๊บเนี่ยจะเป็นฝั่งเราทันทีนะครับเพราะฉะนั้นหมาป่า เฮ้ย หิวไหม มา2 ตัว ให้กินทีละตัวท่านผู้ชมให้กินทีละตัวนิดหนึ่งเชิบ กิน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 ก็ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้โอ้อย่ากัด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 โอ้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  อย่าทำหมาป่าผมอย่าทำหมาป่าผมตอนนี้หมาป่าเราใช่ไหม เก่งมากหมาป่า <laughs> ได้มา2 ตัวโอ้ทองแบบนี้ เรียกได้ว่าฟาร์มเงินแบบคน introvert <laughs> ไม่ต้องสุงสิงกับใคร อะไรเนี่ยบ้านผมจุดพลุทำไม ยินดีอะไรกัน โอ้โหเข้าไม้แน่นอน ยินดีกับเขาด้วยนะครับวันนี้วันปีใหม่อ่ะ <laughs> มันเพิ่งผ่านไปเองปีใหม่เดี๋ยว เฮ้ยคาร์บอยอีกแล้วคือบ้านผมจุดพลุอยู่นะผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงปัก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 อยู่แต่ว่าคาร์บอยเราวิ่งหนีเราวิ่งหนี โอเครอดแล้ว <laughs> โอ้ยถ่านนี่ถ่านนั่นคือถ่านใช่ไหมโอ้โอ้โอ้วันแดงเดือดด้วยวันแดงเดือด โอ้โหซวยไปไหนเนี่ย <laughs> เอาล่ะไม่ต้องห่วงท่านผู้ชมคลิปนี้เนี่ยผมชนะแน่นอน 80,000 เมตรแต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยผมต้องเล่นกี่ชั่วโมง <laughs> ถามงี้ก่อนผมต้องตายกี่รอบมารีบไปรีบไปรีบไปเร็วเข้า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  เผาสิเอานี่ทองโอ้ไม่สนใจละ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอ้ยดีนะไม่เกิด ซัดตรงเลยครับไม่สนอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ <laughs> เราซัดตรงอย่างเดียวหนูเนี่ยอะไรฮีโร่บายเหรอ <laughs> ฮีโร่บายไมครับเหรอเอาล่ะมีเมืองเผาอยู่ตรง 7,000 เมตรครับไม่แวะไม่แวะนะสู้ไม่ได้จริงๆ หมดปกติก็ยังจะตายแหละไม่ตายแหละอันนี้ซีบองเท่งแน่นอนโอ้ยอะไรนี่ <laughs> โอ้ทองทองโอ้แต่ว่าเอาไม่ได้แล้วผู้ชมดู อะไรเนี่ยมาอยู่บนหน้าตาหน้ากระตุกเราเนี่ยฮะออกไปเลยไปโอ้ยไป 10,000 เมตรครับก้าวแรกของเราเรามีทั้งหมด8ก้าวอันนี้คือก้าวแรกเรียบร้อย <laughs> ชิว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 ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดท่านผู้ชมเก็บถ่านเก็บถ่านเก็บถ่านคือสิ่งสำคัญและ 80,000 เมตรเนี่ยผมจะสู้เขาได้ไหมนะต้องลองดูนะครับตังค์มีอยู่40 บาทยากจนแสนเข็ญเหลือเกินเอาละ มีที่กำบังไหมกำบังหน่อยเถอะสังกะสีอะสังกะสีหน่อยมีไหมมีสังกะสีไหม ไม่มีสังกะสี <laughs> แต่ชุดเกราะครบเลยแต่ตังค์ไม่ครบสักบาทเลยเอาละผมคิดว่านะ คือชุดเกราะตรงนี้มันครบมากอะ่ะผมอยากจะฟาร์มเงินจังอ๋อนี่มีบ้านตรงนี้ โอเคโอ้โหนี่เขาเคลียร์ให้ครับฐานเราขอบคุณมาก มีซอมบี้มีถ่านโอ้ไฟโอ้มีแต่ใจกันที่ใช้งานไม่ได้โอ้ตรงนั้นก็มีบ้านแฮะมาแวะหมดเดี๋ยวรออีกสักคืน2คืนแล้วกันใช้กระสุนข้างบนเนี่ยให้ครบนะเดี๋ยวนะกระสุนตรงนั้นเหลือศูนย์แล้วเหรอวัดอะไรเนี่ยตรงนี้เขาก็เคลียร์ให้ขอบคุณมากบ้านหลังนี้โอเคกระสุน กระสุนหมดแล้ว ผมเอามาเติมครับพี่ยิงให้ผมหน่อยได้ไหม <laughs> น่าจะได้นะเอาไปเติมเอาไปเติม กลางค่ำกลางคืนอีกสักคืนหนึ่งนะครับหมาป่าเดียวดายนี่ขายได้ดีมาก รู้สึกว่าจะเป็นวันซอมบี้ปกติฮะเนี่ยวิ่งไวปกติ นะครับอ๋อเป็นวันไม่อันตรายครับอันนี้งั้นเราไปดีกว่าไปเลย บ้านเก่า เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะ มีแค่บอลน่ะท่านผู้ชม ไม่น่า work โอ้นุคาบอยนุคาบอยอันนี้น่าสนใจนะคาบอยเนี่ยเพราะว่ามันยิงระยะไกลได้โอเคได้ จัดการก่อนตรงนี้ แต่กัดแรงมากท่านผู้ชมโอ้อะไรเนี่ย กัดทีเดียวครึ่งหลอดเลยเหรอ <laughs> กัดแรงมากๆอ่ะเก็บมาทองอันนี้ไม่เอา อันนี้เก็บมา โอเคโอเคโอเคเอาละคาบอยต้องลองแวะไปดูหน่อยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ซอมบี้ตัวเล็ก โอ้โห <laughs> โอ้โหยากมากเลยเดี๋ยวคาบอยมาปั๊มเงินหน่อยสิยิงระยะไกลได้ไหม โอ้โหเบ้ไปไหน <laughs> มันเป็นลูกมันเป็นเนี่ยยิงตรงๆยิงตรงๆยิงตรงๆโอ้ยเบ้เบ้เบ้ ตายหนึ่งสวย ยิงระยะไกลได้อยู่ครับมีอีกไหมมีตัวเดียวเหรอเฮ้ยแปลกแค่แคมป์นี้มีคาร์บอยคนเดียวครับ <laughs> โอ้ถือว่าดีเลยถือว่าดีเลยโอ้ดีท่านผู้ชมดูโอ้ชุดเกราะ โอ้โหของดีมาก <laughs> อันนี้ไฟเนี่ยออกก่อนเลย โอ้ชุดเกราะโอ้มีดาบโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้มีปืนโอ้กระสุนโอ้เพียบ โอ้มีกระสุนมีปืนนี้ด้วยเหรอ <laughs> เอาละกระสุนมีอยู่48โอ้โหของดีโอ้โห <laughs> เอากลับให้หมดเอากลับให้หมดเอาละ ผมว่าปืนโอ้โหเนี่ยแคมป์คาร์บอยคุ้มมากเลย <laughs> คุ้มที่สุดแล้วปืนเป็นอะไรเนี่ย <laughs> อย่างน้อยมันก็ใช้ได้แหละโอ้โหรวยครับ นี่ถ้ามีคาร์บอยเพิ่มนะบอกเลยว่าฉ่ำ อันนี้มานี่อันนี้มานี่มาเป็นที่ยิงอ่ะฮะเอาไปเผา เอาไปเผาอันนี้หมาก็แปะไว้ที่รถอันนี้เก็บมาทองเก็บมาเก็บมาโอเคไปต่อลุยอู้ทองแป๊บหนึ่งแวะเลย <laughs> นี่ครับวิถี introvert <laughs> อยู่แบบ introvert สบายใจสบายใจกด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 ไปไวไปไวโอเคกี่ทุ่มแล้ว2 ทุ่มโอเคไปเลยครับตรงยาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใส่น้ำมันโอเคน่าจะพอ 20,000 เมตรต่อเนื่องเลยก้าวที่2ของเราไม่ไปเด็ดขาดเลยเมืองเนี่ย <laughs> อันตรายยิ่งกว่าใดๆดีนะไม่มีหลอดหิวอาหารไม่งั้นเกมนี้ผมคงพังมาแล้ว <laughs> ไม่งั้นผมคงแพ้ไปแล้ว ยากมาก มาวันหมาป่าเดียวดายหรือเปล่าไม่รู้ ดูยังไงเอ่ยหมาป่าหอนแล้วครับที่ 18,000 เมตรหวังว่าจะเอ้ยนั่นโทนั่นเหล็ก เสียดายเสียดายเสียดายโอ้นั่นแคมป์ด้วยเดี๋ยวแคมป์เนี่ยค่อยมาทะลวงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไป เขาเรียกว่าไป นั่งสมาธิในบ้านก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาบุกนะครับเดี๋ยวค่อยมาบุกนะครับนี่กลางคืนอันตรายเกินไปอ่ะ20,000 เมตรแล้ว นี่มีคนยิงให้แล้วครับขอบคุณครับบ้านยิงให้เอาละเอาของไปขายท่านผู้ชมเมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างซอมบี้เพียบเลยโอ้อันนี้ดีนะเอาเป็นฐานได้ ขายเลยชับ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  การสมิชนี่ต้องเอากระสุนปืนนิดๆนะครับบริหารเงินให้ดี ซอมบี้เพียบเลยขอบคุณครับโอ้นี่ผมเจอแล้วครับผมเจอแล้ว <laughs> ผมจะซื้อนี่ไป3อัน1อันที่เหลือเป็นถ่านนี่หมดเลยท่านผู้ชม2อ่ะฮะ3แล้วก็ไปหุ้มเกาะครับท่านผู้ชมหุ้มรถแล้วก็ที่เหลือก็เป็นถ่านนะในการเติมเชื้อเพลิงเรื่อยๆนะครับ ถ่าน ถ่านเยอะมากนี่ท่านผู้ชมพร้อมไปเลยนะแล้วก็ นี่พวกนี้คือเอาไว้ปิดนะท่านผู้ชมเอ๊ะแต่ว่าถ้าปิดเลยมันจะทำให้เรามองไม่เห็นแร่หรือเปล่ามองเห็นแร่อยู่นิดๆหน่อยๆครับข้างหน้านี่ไงโอเคผ่านแล้วก็สุดท้ายอันนี้ปิดข้างหน้าเลย <laughs> ไม่มีใครเข้าได้รวมถึงตัวเองด้วย นะ <laughs> เข้าไม่ได้แล้วแต่ไม่ต้องห่วงท่านผู้ชมเราปีนบั๊กตรงนี้ได้ไหม เอาไม่ได้แฮะนี่ปกติถ้าไม่มีนี้ก็คือสามารถปีนได้เพราะฉะนั้นเราวางไว้ข้างในได้ไหม ดีเราวางไว้ข้างในก็ได้ท่านผู้ชมบั๊กนิดนึงเอาอย่าเพิ่งไปสิ <laughs> แบบนี้ได้ไหม <laughs> แบบนี้ได้ครับ จะออกยังไงเนี่ยเอาเป็นว่าทำอย่างนี้ก็ได้เราค่อยมุดตัวเข้ามุดตัว นี่ไง มีนิดเดียวมีนิดเดียวมุดตัวโอเค <laughs> แบบเนี้ยผมเห็นคนทำเยอะดีโอเค work แล้วไปเราบุกแคมป์สนุกสนุกดีกว่าท่านผู้ชมก่อนที่เขาจะมืดสวัสดีพี่ขอยิงระยะไกลได้ไหมโดนไหมนะ โดนครับล่วง สอง <laughs> เกียงครับกระเราพร้อมมากเลยตอนนี้เก็บ1เก็บ2โอ้ใส่ชุดเกราะเพิ่มโอเค ก็เก็บ โอ้ชุดเกราะเพิ่มอ๋อนี่มันข้างเดียวกันโถ อ่ะเก็บมาขายเก็บมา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  เก็บมาเก็บมาเก็บมาขาย เริ่มไม่สนุกแล้วครับ <laughs> เริ่มไม่สนุกแล้วเดี๋ยวจบตรงนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยจะขับยาวเลยนะขับยาวไปจน 80,000 เลยนะเดี๋ยวผมจะรีบเอาคาร์บอยตรงนี้ไปขายซื้อกระสุนปืนให้พร้อมแล้วก็รุยยาวท่านผู้ชมเพราะว่ามีชุดเขาเรียกว่ามีเกาะตรงนี้แล้วถ่านก็เริ่มมีแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวขุดแร่ถ่านเอาระหว่างทางน่าจะรอด <laughs> น่าจะรอดเอาละโอเครอคืนนี้มาป่าเดียวได้หรอเดี๋ยวน่ากระสุนพอไหมเนี่ยโอเคเอา คาร์บอยไปขายครับ โอ้มาป่าเดียวได้ โอ้อึดมากอึดมาก โอ้สวยเลยไงท่านผู้ชม ยากครับยากครับอันนี้มีอีกไหม โอเคเอาไปขายเอาไปขายโอ้กระสุนเราจะหมดก่อนไหม โอเคที่เหลือก็ไปขายหมดเลยนะ ช่วยยิงช่วยยิง โอเคเอาไปขายเดี๋ยวช่วยขายขายหมด ช่วยยิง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 โอเคขอบคุณครับ โอ้ <laughs> โหก็น่ากลัวมากเลย ในแม่ในใครหวั่นไหวเนี่ยไม่ควรเล่น <laughs> มีตกใจมากอะแน่นอนอันนี้ มีด้านหลังมีด้านหลัง โอเคแปะไว้ ปืนคือมีเก๊กลิง2อันแล้วนะตอนนี้หน้าหลังเลย โอเคเดี๋ยวเรารีบซื้อแล้วเดี๋ยวเรารีบไปท่านผู้ชมตอนนี้ Snake Oil คือเพียบนะครับขาดแค่ถ่านอ่ะถ่านเราซื้อแบบซัดเยอะๆเลยท่านผู้ชม โอเคถ่านน่าจะพอนะท่านผู้ชมตอนนี้ถ่านเรามี6 9 10 2 14 14 อัน คิดได้เป็น 40,000 เมตร 40,000 เมตรหาทางระหว่างทางแค่ 2-3 ก้อนก็ได้โอเคกับการขุดเหมืองแล้วก็ที่เหลือก็ซื้อกระสุน โอเคพร้อมนะท่านผู้ชมอันนี้คือพร้อมมาก โอเคแล้วเดี๋ยวอันนี้คือ 20,000 เมตรใช่ไหมเราก็ลุยแบบซัดยาวมากๆแบบซัดไกลที่สุดเลย โอเคพวกซอมบี้นี่เป็นฐานเชื้อเพลิงที่ดีโอเคเดี๋ยวซื้อให้หมดเลยนะผู้ชมโอเค <laughs> อันนี้คือพร้อมที่สุดแล้วนะเตรียมพร้อมแบบสุดๆเลย อ่ะ ถ่านเก็บไว้ไอ้นี่เอาไปเป็นเชื้อเพลิงได้เหมือนกันโอเค <laughs> กระสุนมีอยู่200กว่านัดตรง 80,000 เมตรน่าจะไหว ทั้งหมดถ่าน15ก้อนนะผู้ชมได้ประมาณ 40,000 เมตรโอเคลุยยาวครับตอนนี้ลุยยาวยาวแบบยาวมากๆคือ full นะทุกอย่าง full ไปหมดตอนนี้ full ข้างหลัง full ถ่านอีก15กระสุน full เกาะเกือบ full ขาดเกาะขวาไหล่ขวาอ่ะเงินคือผมไม่ลงไปนะครับลงไปแค่เอาถ่านเท่านั้น <laughs> ซัดยาว 80,000 เมตรโอ้เดี๋ยวทองไม่ เราจะไม่เอาทองแล้วทองไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะ ยาก็มีเนี่ย Snake Oil มี3อัน คือพร้อมหมดแล้วแหละเนาะไม่ต้องเอาอะไรแล้วเอาว่าเดี๋ยวถ้าเจอทองอีกอันหนึ่งเดี๋ยวลงไปเอาดีกว่า <laughs> ถ้ามันเช้าโอเค นี่คาร์บอย ยิงเราไม่ได้หรอก เรามีเกาะกำบังเยอะมาก นี่ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า <laughs> เรามีเกาะกำบังโอ้ถ่านอันนี้ลงอันนี้ลงไปเอาหน่อยถ่านลงเอาละถ่านสำคัญครับโอ้ ถ่านเยอะมากเลย3ก้อนเลยเหรอเห็นไหมผมบอกแล้วว่าสาย pickaxe เนี่ยขี้โกง <laughs> มันจะมีสายในโกงไปกว่านี้ไม่มี เอาละก้าวที่3อยู่ข้างหน้าครับตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็น 30,000 เมตรแล้วก็ซัดยาวไป 80,000 โดยที่แบบไม่หยุดแต่ว่าเดี๋ยวรอให้เช้าอีกรอบดีกว่า <laughs> กลัวแวมไพร์อ่ะเอาความชัวร์เนาะมาอยู่ในบ้านอ่ะเดี๋ยว1 ทุ่มแล้ว1 ทุ่มแล้วเดี๋ยวรอ3 ทุ่มปุ๊บมันจะมืดใช่ไหมรอเช้าอีกรอบหนึ่งเอาละมืดแล้ว อย่างที่คิดไว้ เป็นวันแดงเดือดนี่ไงแวมไพร์จริงด้วย <laughs> ผมก็เลยกลัวไง โอเค นี่ไงแวมไพร์สวัสดี โอ้ได้เวลาขายแวมไพร์แล้วฮะ <laughs> โอเค จะได้ซื้อยานะรอบนี้เนี่ยคุ้มค่านะที่มาอยู่ในนี้โอเคหมดวันแดงเดือดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วเช้าแล้วโอเค เอาละแวมไพร์น่าจะเยอะผ่าน ไว้นี่ เรียบร้อยมาดูหน่อย <laughs> แวมไพร์เพียบเลย ขายได้เยอะแน่นอนแบบนี้ โอ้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 คุ้มค่าจริงๆนะที่มาแบบมาพักร้อน <laughs> พักร้อนที่ฐานนี้แป๊บหนึ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ <laughs> ตัวละ15 บาทนะ คุ้มค่ามากของฟรี <laughs> ของฟรีครับของฟรี <laughs> ยืนเฉยๆได้เงินมา100กว่าบาท คุ้มค่าจริงๆ ตรงนี้เนี่ยน้ำยาตางูอันนี้สำคัญนะครับน้ำยาตางูไหมหมดเลยก็ได้มา เอาละมาทวนกันหน่อยน้ำยาตางูเรามีอยู่7ขวดครับตอนนี้โอเคน่าจะไหวเลยนะครับ7ขวดเยอะแล้วถ่านเรามีอีกประมาณ 14-15 ก้อน <laughs> เรียกได้ว่าเหลือๆนะครับท่านผู้ชมเหมือนเดิมไม่เอาอะไรทั้งสิ้นเอาแค่ถ่านแล้วก็ทองนิดหน่อยก็ได้ <laughs> เอาทองหน่อยก็ได้บ้านนี้ไม่แวะแน่นอนลาก่อนทองครับทองโอ้แต่มีซอมบี้วิ่งมาเพียบเลยผมขอไม่เอาแล้วกันผมจะไม่เสี่ยงเด็ดขาดซอมบี้วิ่งมาเพียบนั่นไง <laughs> โอ้ถ่านแต่ว่าถ่านนี้ต้องแวะท่านผู้ชมถ่านผมต้องแวะว่ะท่านผู้ชมถ้ายังวิ่งมาต่อผมยิงแน่ ผมขู่แล้วนะครับ ถ่านมันคุ้มท่านผู้ชมเห็นไหมได้ตั้ง60 บาท <laughs> ได้เยอะกว่าทองอีกถ่านเพียบเลยถ่านมี20ก้อนตอนนี้ถึง 80,000 เมตรแบบชิวๆเอาละตอนนี้ก้าวที่4หรือว่าครึ่งทางเรียบร้อยนะครับ 40,000 เมตรแล้วก็3 ทุ่มน่าจะใกล้กลางคืนพอดีนี่ไง <laughs> พอดีมากอ่ะแวะต่อแวะต่อรอเช้านะครับโอ้วันนี้เป็นวันหมาป่าเดียวดายเหรอ อ๋อใช่ครับ <laughs> ได้เงินเยอะมากอันนี้โอเคอ่ะถือว่านั่งรอเลยเช้าแล้วครับท่านผู้ชมไปเก็บซากศพหมาป่าหน่อยอุ้ย อ๋อหมาป่าอยู่นี่โอเคหนึ่ง ตกใจเห็นหมาตัวเองเป็นหมาป่า <laughs> หมาป่าเพียบเลย2 3อยู่นิ่งๆมาอยู่ๆก็ได้ตังค์มาเพิ่มอีกประมาณเกือบ200 200ฟรีๆเหมือนเดิมครับซื้อน้ำยาตางู 40,000 เมตรถ่านเรามีอยู่17ก้อนอ่ะน่าจะไม่ต้องเติมแล้วครับท่านผู้ชมเราตรงไปยาวๆได้เลยนะฮะจนถึง 80,000 เลยนะครับ ยิงอะไรยิงอะไร ยิงเราไม่ได้หรอก9ที่5เรียบร้อยนะครับ 50,000 เมตรไม่ต้องรอกลางคืนตอนนี้ไปต่อดีกว่าเราแวะเติมเชื้อเพลิงก็พอ1 2 3โอเคแล้วก็เดี๋ยวแวะเอาเชื้อเพลิงข้างนอกมาให้หมดเลยนะครับที่สำรองไว้ เรียกได้ว่าฟาร์มมาดีครับไปอีก 20,000 เมตร 30,000 สิ 30,000 เมตรชิวๆครับ เป็นคืนพระจันทร์สีแดงอีกแล้วเอาละมาลุ้นกันครับว่าจะมีใครมากัดผมหรือเปล่าเอ้ยนี่ไงตามมาแล้วตามมาแล้ว อย่ามาอยู่กับเรา9ที่6เรียบร้อยนะครับ 60,000 เมตรแวะเติมถ่าน เอาละก้าวที่7กับก้าวสุดท้ายนะครับ ตอนนี้บ่าย 2เมื่อกี้เจอบ้านหลังนึงอะแวะแบบสนุกสนุก <laughs> บอกว่าเราจะไม่ตายนะ โอเคผมจะเอานี่พวกทองนะครับแล้วก็พวกธนบัตรโอเคแล้วก็พวกนี้ไปขายได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะจะได้ซื้อปืนอีกปืนหนึ่งท่านผู้ชมปกติปืนยาวนี้เนี่ยมันเป็นปืนยาวที่เจอจากบ้านมันจะไม่เก่งนะครับเราซื้อเองอ่ะนั่นจะเก่งกว่าเป็นสีทองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อปืนนั้นกันโอเค 70,000 เมตร ด่านสุดท้าย ก่อนจะไปเข้าสู่ 80,000 เมตรนะครับการสมิชยังมี พอเนาะ105 บาทอ่ะขออีกปืนหนึ่งมันจะได้สลับกันด้วยนะเวลาอีกอันหนึ่งเติมกระสุนนี่เป็นสีทอง เยี่ยมโอเคเรียบร้อยอันนี้โกงมากไรเฟิลครับอันนี้เอามาเลข3ไรเฟิลกับไรเฟิลนี้ไรเฟิลมือเบี้ยว <laughs> ไรเฟิลสีทองนี่ดีกว่าโอเคโอ้อันนี้ก็ผมลืมผมไม่มีด้านขวาอยู่พอดีเอาไงดีท่านผู้ชมโอ้ผมต้องการเงินอีกนิดๆหน่อยๆมีอะไรขายได้ไหมไม่น่ามี <laughs> มีแต่ทานนี่ไงมีบ้านใกล้ๆอยู่อ่ะไปบ้านใกล้ๆก่อน จะค่ำแล้วครับท่านผู้ชมผมว่าผมไปเลยดีกว่า อ่ะผมไปเลยดีกว่าเกาะข้างหนึ่งไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเราขับตอนค่ำเนี่ยตอนที่ถึง 80,000 เมตรท่านผู้ชมเราจะถึงตอนเช้าพอดีนะฮะ แบบนั้นจะดีมากนะครับ Snake Oil มีอยู่ทั้งหมด 91 อันนะท่านผู้ชมมีทั้งหมด 11 ขวดนะครับตี 5เรียบร้อยใกล้ถึง 80,000 เมตรอย่างที่คิดโอ้ยูนิคอร์นหรือเปล่านั้น คล้ายๆนี่ไงถึง 80,000 เมตรพอดีท่านผู้ชมและเช้าพอดีอย่างที่ผมคิดเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะตรงเข้าไปเลยท่านผู้ชมแล้วก็จะไปเบรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะยิงข้างในนะฮะไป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  ยิงมาเลยยิงมาเลยโอเคป้องกันหมดป้องกันหมดป้องกันหมดโอเคได้อยู่ชนหนึ่ง ชนสอง อ่ะฮะเดี๋ยวเราจะลงนี้ ลงโอเคลงเสร็จลงเสร็จกินน้ำยาตางูไปหนึ่ง ขวดแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น โอเคโอเคโอ้ยทำไมยิงไม่เข้าล่ะเนี่ยยิงผมยิงเขาไม่เข้านะ โอเคสลับการสลับค่อยๆสลับปืนค่อยๆสลับปืนท่านผู้ชมค่อยๆสลับปืนโอเคโอเคเราจะยิงได้ไม่จำกัดนะถ้าเราสลับปืนกันท่านผู้ชมโอเคตอนนี้หมดหรือยังหมดหรือยังมีข้างบนอยู่เดี๋ยวผมเคลียร์ข้างบนก่อน ข้างบน หัวแตก หัวแตก มีไหมโอเคครบแล้วครับโอ้โอ้อะไรนั่น <laughs> อะไรเนี่ย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องรีบเตรียมอันนี้ก่อนเตรียมบ้านหลังนึงโอเคข้างบนนี้ยิงพอเรากดกระสุนใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วเราสลับปืนนะท่านผู้ชมอีกกระสุนหนึ่งอ่ะมันจะสลับให้เองเห็นไหมท่านผู้ชมกระสุนเต็มแล้วนะฮะนี่คือเทคนิคที่ผมเจอมานะครับและเดี๋ยวเราเอาบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่แบบให้เขาเข้าไม่ได้นี่จะเป็นอย่างนี้โอเคโอเคมาเตรียมการครับท่านผู้ชมเตรียมการครับเตรียมการให้พร้อมโอเคกด E ปุ๊บเดี๋ยวเราใช้ Snake Oil วิ่งไปเลยนะเพื่อเตรียมการอย่างรวดเร็ว อ่ะขึ้นละขึ้นละ ขึ้นเวลาละ โอเค เตรียมการไว้เตรียมการไว้ โอเคไม่ตรง โอเค <laughs> โอเค อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมดูเทคนิคให้ดีท่านผู้ชมเดี๋ยวคอยดูนะอันนี้คือผมจะสอนนิดนึงก็คือตอนนี้ผมมีอยู่6เม็ดใช่ไหมท่านผู้ชมกระสุนเรายิงไปใช่ไหมเรายิงไปพอเหลือศูนย์เราสับปุ๊บเป็นอีกปืนหนึ่งเรายิงต่อพอเรากด R สลับใส่กระสุนอ่ะพอไปอีกอันหนึ่งนี่เห็นไหมกระสุนมัน6แล้วท่านผู้ชมก็คือมันจะใส่กระสุนให้เราแบบอัตโนมัติเลยมันแปลว่าอะไรแล้วท่านผู้ชมมันแปลว่าเรายิงได้ไม่อั้นนะครับเดี๋ยวผมยิงให้ดูคอยดูนะผมจะไม่มีวันกระสุนหมดเลยท่านผู้ชมอ่ะฮะปุ๊บแล้วก็ยิงต่อ <laughs> แล้วก็ใส่กระสุนต่อแล้วก็ยิงต่อ เนี่ย แล้วก็สับกระสุนยิงต่อท่านผู้ชมเห็นไหม มันจะไม่มีวันหมดเลยท่านผู้ชม คือมันยิงได้รัวมาก <laughs> นี่คือเทคนิคที่ผมเจอมาไม่รู้ว่าทุกคนรู้กันหรือยังนะเนี่ย โอ้โหยิงไม่หมดเลยครับกระสุน <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ1 นาทีอ่ะยิงกระสุนเล่นๆแล้วกัน เหลือ20วิโอเค น่าจะเนี่ยไหมท่านผู้ชมนั่นมันบั๊กอยู่อะ <laughs> เห็นการต่อตัวไหมปกติมันควรจะมาบุกเราครับแต่ว่ามันบั๊ก <laughs> โอ้ข้อดีมากๆเลยถือว่าดีมากๆเหลือ6วิก็เลยเล่นง่ายเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้อ่ะกิน snake oil ไปวิ่งไวๆโอ้โหวันนี้วันนี้วันนี้ยิงเราหน่อย เรียบร้อยโอ้โห <laughs> เดือดครับแม่ยากมากคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเป็นแนวทางใครอยากเล่นได้แม่ตามเล่นได้เลย